อันนี้พูดผลไม้น่ากินมากพ่อค้าจำได้ป่ะจ๊ะ ที่บอกวันนี้ปีปลาอะไรบ้าง จัดเลยนะครอบจักรวาล อ่านะคะอันนี้ความหมายของการปล่อยสัตว์ค่ะจะอ่านให้ฟังปล่อยกบเพื่ออุทิศเจ้ากรรมนายเวรปล่อยปลาหมอเพื่อสุขภาพปลาดุกศัตรูคู่แข่งแพ้พ่ายปลานิลทรัพย์สินเพิ่มพูนปลาขาวปลานำโชคปลากระดีปล่อยสิ่งชั่วร้ายและสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตปลาบู่ทดแทนผู้มีพระคุณปลาตะเพียนเงินทองคล่องไม่ขาดมือปลาทับทิมทำอะไรราบรื่นหอยขมทิ้งความขมขื่นและจะร่มเย็นเป็นสุขข้าทาสบริวารมากปลาสวายเงินทองคล่องมีโชคลาภปลาไหลการงานเงินไหลลื่นเต่าอายุมั่นขวัญยืนนะคะก็อยากจะบอกว่าเราจะปล่อยอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูสถานที่ปล่อยด้วยดูสัตว์ด้วยว่าเราควรปล่อยแบบไหนแบบไหนนะคะโอเคเดี๋ยวไปเจอที่ปล่อยค่ะ ค่ะเรามาถึงสถานที่ปล่อยปลาแล้วเนาะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะมาก็คือ ก็คืออยู่ติดไซมอนสตาร์สาขาไซมอนสตาร์อีกที่หนึ่งดูตอนยามเช้าวันนั้นเนาะ ค่ะ
สวยไหมคะ
นะก็โอเคนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาแบ่งบุญแบ่งบุญกันค่ะนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
วิวสวยมาก ไม่อ่านสิจะว่ายตามอยู่ ยกถุงทั้งถุงนี้ใช่ไหมแล้วครับปล่อยพูดพูดก่อน
บรรยากาศสวยงาม
อย่าเพิ่งท่องอธิษฐานก่อน เอาตั้งนะโมตัสสะตั้งโมสามจบก่อน
ขอให้สวยขอให้รวยขอให้ผัวรักขอให้ผัวหลงขอให้หัวโปกรักจงรักจงลงงไม่ขึ้นพี่เดียวสาธุ